สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนแสนซนคนสวยน่ารักเซ็กซี่
โอ้โห ยาวมาก
<laughs> นะคะ และช่องตั้งวงแชร์นั่นเองค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะไม่ให้เป็นการแบบเสียฤกษ์เสียยาม
เออ
ชาวตั้งวงแชร์ของเราก็จะมาแชร์ Reaction MV เพลงบุปผาซึ่งประกอบซีรีส์เรื่อง
พี่พระเอกกับเด็กหมาได้ก้า
ซึ่งอย่างที่เขาบอกว่ามี3เพลงใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นเพลงที่3 แน่นอนว่าชาวช่องเราจะมาให้ครบเลย
อ่า ถูกต้อง เออแต่ว่าจริงๆแล้วเพลงนี้เราไม่ได้ได้ยินกันครั้งแรก เพราะว่าน้องได้ไปประกอบอยู่ในซีรีส์แล้วในช่วงซีนสำคัญ
อ่ะ น่าจะเป็น EP ที่8ถูกไหมตอนท้าย
ใช่จำ EP ไม่ได้แต่ว่าจำเหตุการณ์ได้
ตอนท้าย อ๋อ อ๋อจะจ้องเหตุการณ์นั้นเลย
เออคือฉากดินเนอร์ดินใจ
ที่ไม่ได้กินข้าวสักคำ
เออ มาถึงตอนแรกดูเหมือนหิวตอนหลังไปหิวอย่างอื่นกันแทน
<laughs> ก่อนไปทิ้งท้าย
อืมเนาะอ่ะสำหรับอันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเราได้ฟังมาแล้วซึ่งเฮ้ย
มันเพราะใช่
เนื้อเพลงเพราะ ดนตรีก็เพราะได้งั้นเราต้องมาฟังตัวเต็มกันเออ
ว่าจะยังไงงั้นเริ่มเลยไหมคะ
อ่ะได้ค่ะ เริ่มค่ะ เขาเพิ่งถ่าย MV ไหมเนี่ยเพราะว่า
ใช่เพราะว่าผม
ใช่ไหมคุณจายยังผมสั้นอยู่เลย
โอ้ ชอบนะ มองกันผ่านกระจก
ดนตรีขึ้นมาเหมือนแบบ ละครพีเรียดบางอย่าง
เธอได้ยินไหม เสียงของหัวใจ มันเรียกร้องถึงเธอทุกวัน เสียงของเธอนั้นแววตาคู่นั้น โอ้ฉันคิดถึงเธอสุดหัวใจ หากเปรียบฉันคือบุปผา เธอคือท้องนภา ฉันจะเฝ้าเงยหน้าแงนมองไม่ไปไหน แม้ความจริงอาจเจ็บช้ำช้ำแทบขาดใจ รักเพียงใดทำได้แค่เพียงเฝ้ามอง ผิดที่ฉันเผลอไปรัก จมปลักอยู่ที่เธอ เพ้อละเมอถึงเธอ ยามค่ำคืนทุกที อยากบอกว่ารัก หรือฉันควรเจียมตัวดี เพราะยังไง บุปผาก็ต้องเฉาตาย อยู่ดี โอบุปผาเฝ้าคอยรัก จากนภาราตรี คงไม่มีทาง ได้รักกันสมดังใจ เพราะยังไง บุปผาก็ต้องเฉาตาย อยู่ดี ผิดที่ฉันเผลอไปรัก
อ่ามีคุณนักร้อง
นั่นสิ
จมปลักอยู่ที่เธอ
คุณหน้าเขานะ
เหรอ
เพ้อละเมอถึงเธอ ยามค่ำคืนทุกที อยากบอกว่ารัก หรือฉันควรเจียมตัวดี เพราะยังไง บุปผาก็ต้องเฉาตาย อยู่ดี โอบุปผา
เขาใส่มาประกอบให้คุณเห็นว่ามันมาในฉากไหน
เฝ้าคอยรัก จากนภาราตร
กลัวคุณลืม
ี คงไม่มีทาง ได้รักกันสมดังใจ
เฮ้ยคุณอะตรงๆก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปชม ฉันรู้สึกว่าเพลงมันสั้นไปหน่อย
อะ เพราะว่าถ้าดูจากเพลงแล้วอ่ะมันเป็นเพลงที่เนื้อร้องอ่ะไม่ซ้ำกันเลย
ใช่
คือมันสตาร์ทแล้วมันก็จบลงที่แบบท่อนนั้นเลยอ่ะ
อืม ใช่คือเหมือนกับถ้าเทียบกับเพลงทั่วไปอะอันเนี้ยเหมือนมันมีแค่ฮุกเดียวแล้วจบฮุกเลยอะ
อ่ะ
อืมก็เลยแบบโอ้ยสั้นไปนิดนึงไม่ใช่อะไรหรอกคือรู้สึกว่าเพลงมันเพราะความหมายมันด
แล้วมันกำลังอิน
ี ใช่ก็เลยแบบอ้าวจบแล้วอะไรเงี้ยดิฉันน่ะแอบชอบฉากในซีรีส์มากกว่า เพราะว่า
อ๋อ มันดู smooth มัน
ฉากจากซีรีส์อ่ะมัน smooth แล้วมันก็สอดคล้องไปกับเนื้อเพลงแบบถูกจังหวะมากมันจะมีช่วงหนึ่ง
อ่า อย่างเช่น
ตอน
แหงนมองอันที่เขาแบบอุ้มพอด
ใช่ มันจะมีช่วงที่แหงนมองใช่
ี
แล้วในซีรีส์อ่ะจังหวะมันโอ้โห
อ่ะจริงๆถ้าพูดให้ตรงว่ามันคล้องอ่ะมันคล้องตั้งแต่ซีนจูบสไปเดอร์แมนที่เขาอ่ะคือตอนที่เขาบอกว่า อีมองที่ตรงพูดถึงตาแล้วมันเป็นซีนที่ปานอ่ะจูบเสร็จแล้วแล้วก็กำลังสไลด์หน้ากลับแล้วตามันมองตาพอดี
อืม
เสร็จปุ๊บแล้วมันก็ตัดมาที่ตอนที่อุ้มแล้วมันก็แหงนมองอ่ะ
แหงนมองใช่ฉันเลยรู้สึกว่าอันนั้นอ่ะ มันแบบดูสอดคล้องกันดีแต่เนี้ย มันก็ไม่ได้เรียกว่ามันไม่สอดคล้องนะแต่ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง mood อะมันก็เป็นการเล่าคนละแบบคนละ mood ไปใช่ไหมล่ะอืมอ่ะของดิฉันที่ฉันจะรู้สึกว่ามีประเด็นเล็กๆอะอยู่ประมาณนี้คุณมีเพิ่มเติมไหมถ้าเป็นเรื่องที่แบบ
อ่ะ คล้ายๆคุณคือมันแอบสั้นไปนิดนึงแบบว่าอย่างน้อยโอเคใช้เป็นท่อนเก่าแต่ว่ามันเหมือนเป็นฮุกที่สองแบบซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเพื่อย้ำอ่ะดิฉันก็จะรู้สึกว่ามันคงกำลังดึงความรู้สึกเข้าไป่กำลังดี
อืม เออ ใช ใช่อ่ะงั้นเริ่มการชมเลยนะคะณบัดนี้เริ่มจากการที่คุณบอกว่าเขาถ่ายด้วยเทคนิคที่มันเป็น
อ่ะ
long take
อ่ะ
คุณ นักแสดงก็คือตัวของคุณจาคุณเฟิร์สดึงอารมณ์ดีมา
ใช่ เขาดึงอารมณ์ดีมากในจุดที่แค่รู้สึกว่าพูดไงดีแล้วถ้าเราเห็นเพลงแอบรักเราก็เห็นว่ามันเป็น
ก อืม
mood คุณจาเฟิร์สอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันเป็นอันเนี้ยที่ฉันรู้สึกว่าปานาชิอ่ะ
เออ
คือแววตาโลกแรกมันคือหมาปันเลยอ่ะส่วนแววตานี่มันคือพี่อาชีเลยอ่ะอืม
แล้วแบบโอ้คือ มันสั้นแล้วเขาเอามันอยู่แบบ
อ่ะ
ทั้งเทกอะแบบโอ้ยเก่งจังเลย
ใช่เพราะมันเป็น long take หมายถึงว่ามันจะแบบไม่มีการแบบ
ใช่
cut ระหว่างแต่ ตั้งแต่เดินเข้ามามองตากันกอดกันออกมาจูบกันค่อยๆผละออกคืออารมณ์มันแบบ continue กันตลอดเลยอ่ะ
อ๋อโอ้ยเก่ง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 อะเรื่องหนึ่งที่ดิฉันค่อนข้างชอบก็คือเป็นเรื่องของตัวดนตรีนี่แหละ เนื้อหาดี คำอะสวยแบบสวยเลย
อืม
อีกอย่างที่ต้องชมคือตัวของคุณนักร้องเสียงเขาเหมาะกับเพลงมา
ใช่
ก มันเสียงเขาคือฟังแล้วรู้เลยว่ามันเศร้าอะ
อย่างที่คุณน่ะชมในเพลงแอบรักกับอ๋อกับแค่ผ่านมาเอ๊ะใช่ไหม
เออใช่
ที่คุณบอกว่าคือเพลงอ่ะมันพยายามจะถ่ายทอดผ่านตัวปันซึ่งเป็นไอ้หนุ่มซื่อๆ
เออ
แบบพูดตรงๆเพราะฉะนั้นเพลงอ่ะมันจะไม่มาเล่นเทคนิคจนหมายถึง
อืม
มันรู้สึกว่าโอ้โหมันเวอร์อ่ะมันเกินปันซึ่งอันเนี้ยก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีความเก็บ mood ที่กำลังจะบอกว่าเอ้ยเพลงนี้มันเล่าผ่านปันว่ะไว้อยู่อ่ะ
เออ ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยก็จะมีเทคนิคที่เพิ่มขึ้นมาน้องมันดูแบบว่ามีการอ่องการเอื้อนแล้วจังหวะเสียงต่ำคือโห
อ่ะใช่ ใช่ คือมันเป็นแบบ
เสียงเซ็กซี่อ่ะ
ใช่เสียงพอลงแหบคือดีค่ะมันเหมาะกับ mood เพลงดีของดิฉันเป็นประเด็นนิดนึงคือดิฉันอาจจะชอบการเล่นกับกระจกของเขาเพราะว่าคือถ้าเรานึกภาพของการเล่นกับกระจกส่วนใหญ่อะกระจกจะเอาไว้ในฉากหรือว่ากับตัวละครที่เหมือน
อืม อ่า
กำลังพูดถึงความรู้สึกจิตใต้สำนึกหรือสิ่งที่มันเป็นตัวตนเราแต่ว่าเราไม่ได้แสดงมันออกมาแต่มันจะถ่ายทอดออกมาผ่านการสะท้อนของกระจก
อ่า อ่า อืม อ่า
ที่ให้เราเห็นว่าแบบจริงๆตัวเราหรืออารมณ์ของเราข้างในจริงๆอ่ะมันคือสิ่งนั้นที่ออกมาจากกระจกนั่นแหละซึ่งเราก็เลยจะเห็นว่า
อ่า
ปันน่ะที่ถูกแบบสะท้อนออกมาจากกระจกตั้งแต่แรกเพราะปันคือคนที่เดินเข้ามาในซีนคนแรกมันคือการที่เหมือนตัวปันน่ะยังไม่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะคือต่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันรันมาจนเป็นแฟนกันแล้วอ่ะแต่คุณก็จะเห็นว่าในตาเขาอ่ะมันดูแบบ
อ่าอ่า
มันดูไหวอยู่ตลอดเวลามันไม่ได้เป็นตาของคนที่แบบโหมั่นใจมีความเชื่อมั่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนตาของพี่อาชีที่แบบ
เออ
มันแบบเท่านั้นเลยอ่ะคือมันไม่ได้มีความแบบลอกแลกหรือความไหวเลยเพราะพี่อาชีดูแบบเป็น
เออ
character ของคนที่แบบแสดงออกคิดอย่างนี้หรือไม่คือต่อให้เขาดูแบบไม่ได้แสดงอารมณ์ในเชิงของ
อืม
ความรักหรือความหวั่นไหวเท่าปันอะแต่มันจะมีความ คิดในหัวแต่ตามแซงออกมาแบบ มั่นใจอะเพราะฉะนั้นอะกระจกมันเลยดูเป็นการ
อืม
แสดงให้เห็นความแบบหวั่นไหวในตัวของคุณปันซึ่งเราก็จะเห็นเลยค่ะว่ามันจะสอดคล้องกับซีรีส์ที่จนตอนเนี้ยปันก็ยังดูแบบ กังวลกับความสัมพันธ์กังวลกับความรักก็แบบ
เออใช่ไหม
กลัวพี่อาชีจะทิ้งกลัวคนอื่นจะเข้ามาแย่งพี่อาชีอ่ะมันคือความแบบหวั่นไหวอยู่ตลอดเวลามันยังเป็นความไม่มั่นใจซึ่งเราน่าจะค่อยๆได้เห็นจากในซีรีส์นี่แหละว่าไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันจะถูกคลีนออกไปยังไงแล้วปันจะโตขึ้นยังไงจากเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านี้ซึ่ง่ก็
เออ เออ อืม ใช
ติดตามกันได้ใน EP ที่10ถึง12ที่จะถึงนี้อีกแค่ไม่กี่วันเอง
เออเนาะ นิดเดียวเองใช่ไหมล่ะ
เบามากแต่
ถ้าอย่างนั้นวันนี้น่าจะหอมปากหอมคอใช่ไหมหรือคุณมีอะไรพูดไหม
อือหือ น่าจะเท่านี้เก็บเอาไว้หน่อยในสำหรับ EP ถัดไป
โอเค ถ้าอย่างนั้นค่ะวันนี้เราสองคนนะคะแล้วก็ช่องตั้งวงแชร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆนะคะ หรือสำคัญมากถ้ามีอะไรที่จะมาแชร์แลกเปลี่ยนกันจาก MV นี้จากเรื่องจากนักแสดงจากทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้
อ่ะงั้นวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ